สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับพี่น้องขอสู้ของผู้กองลูกชาวนาครับ วันนี้ก็มาพบพ่อกันเป็นประจำคือเก่าเช่นเคยครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ้งเทรลเลอร์ครับ เมื่อนี้ก็ เปลี่ยน turn เจ้าคุณปูครับ เอา ISUZU สองศูนย์ เทรลเลอร์หัวลากสิบสองล้อหัวลากครับ เอากับเปลี่ยนคุณเจ้าคุณปูออกเสริมทับ ในตัวไม้ครับเอ่อ เอาเทรลเลอร์มา ส่งครับ หลังจากนั้นก็ที่ ย้ายเจ้าคุณปู่ครับ เจ้าคุณปู่ถามว่าเป็นหยังบ่ก็ว่าเป็นหยังหรอกครับ แต่ คือมันจะยังว่าเนาะครับ โดยสภาพ เจ้าคุณปู่ก็อายุนะก็เกือบกับร้อยปีเราอายุหลายละ คือมันก็วิ่งได้ครับ ผมก็วิ่งงานปกติมันก็วิ่ง แต่นี่เวลาจังหวะงานมันเร่งงานกระโดดอย่างเงี้ยงานวิ่งครับ มันจะจะลากซ่าครับ อ่ะก็ ทำการ เทิร์นเจ้าคุณปู่ซะ เจ้าคุณปู่ก็เอาฮีโน่ครับ ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ซี เครื่องหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรงม้ามาเสริมทัพ ก็คือเจ้าคันนี้ครับ มาเสริมทัพครับ เอามาเสริมทัพของทีมงานผู้กองสั่งลุยครับ ก็เป็นสิบล้อเพลาเดียวครับบ่มี slow ครับ เพลาเดียวไม่มี slow ก็ตามงบประมาณเขาครับงบประมาณบ่หลายเขาก็ เอามาขนรถเกี่ยวก็พอไหวครับ ก็แรงเขาก็เหลือเหลือครับร้อยแปดห้า อ่ะต่อไปก็เป็นการ เคลื่อนย้ายเจ้ากุดปูขึ้นเทรลเลอร์ครับ เพื่อจะไป ซ่อมบำรุงหรือเอาไปขายต่อให้คนที่ ชอบตระกูลหัวยาวอ่ะเบื้องกายเอาขึ้นครับผม อ่ะพาเบื้อง มาเสริมทัพคันใหม่ครับ นีโน่ เอส โอ เจ็ด ซี ครับชมหน้าเขา ป้ายทะเบียนบุรีรัมย์ครับ ก็มาเสริมทัพเรา อ่ะไปดูเจ้าคุณปู่ขึ้นเทรลเลอร์เพื่อส่งกลับบุรีรัมย์ครับ ได้คันนี้มาเสริมทัพแล้วก็อุ่นใจครับพี่น้อง อ่ะมาชมต่อครับ โอ้ โชว์ความแรงก่อนขึ้นเทรลเลอร์ครับ เจ้าคุณปู่ หก บี ครับ หก บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้าขยายขึ้นเทรลเลอร์ อ่ะ เมื่องานขึ้นครับพี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยเห็นครับบางคนเห็นแล้วก็อ่ะเอาไปยังครับ อ่ะให้คนที่ไม่เคยเห็นดูครับ โอ้โห นี่หางติดครับ นี่ภาพกีฬามันก็ต้องใช้สลิงดึงครับ หางติดเรียบร้อย ใช้สลิงดึง เจ้ากันปูหางติดพื้นครับ ก็ต้องใช้โซ่ดึงใช้บินดึงขึ้นครับ อ่าเร่งเครื่องครับ มาแล้วครับโอ้ กลัวสลิงขาดแท้เนาะ ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น ติดปัญหาตรงใดเอ่ย มาแล้วครับเร่งเครื่องช่วยครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โห วัน วันดับปีพี่น้องเอ้ย ต้องเร่งเครื่องช่วยครับ โอ้งานนี้มีเสียว โอ้โซลั่นละลั่นละ <laughs> ก็น่าจะไม่มีปัญหาพี่น้องน่าจะขึ้นแบบสบายๆ ก็อยู่ด้วยกันก็มีความผูกพันครับ รถเรา แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ถึงเวลาก็ต้อง มีพบก็ต้องมีจากครับ ก็รถไม่คล่อง ก็ก็ต้องหาเสริมทัพครับ ก็ยังมีความรักแล้วก็คิดถึงอยู่ครับพออยู่ด้วยกันสองปีครับ รวมเข้าปีที่สอง ก็ไม่เป็นไรครับ หาคันใหม่เข้ามาเสริมทัพแทน อ่าขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ่าดูอีกมุมครับ ISUZU F เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ครับ ลากเจ้าคุณปู่ หก บี บี หนึ่ง
เอ๊ะบอกตรงเลย ดูก่อนก็ได้
ก็ทุลักทุเล ก็ไม้เลยไม้เลยครับ อ่าโอเคครับก็ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังของผู้กองลูกชาวนาครับ มีอย่างก็จะลบคลิปพี่น้องอัปเดตคลิปพี่น้องเบื้องนี้เลยครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ